คือท่านอาจารย์ดร.ดลสวัสดิ์ชาติเมธีท่านได้พูดเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ต ก็มีผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ทั้งอดีตปัจจุบันก็คัดค้านว่าจะก่อปัญหาค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท ก็จะมีปัญหากับเจ้าของโรงงาน ปริญญาตรีเงินเดือนสตาร์ทที่ 25,000 บาท ก็จะมีปัญหากับส่วนงานของราชการและก็เอกชน ข้าราชการปริญญาเริ่มต้นเงินเดือนเพียงแค่ เดือนละ 25,000 แล้วคนที่อยู่เก่าที่เขาจบปริญญาตรีโทเอก จะให้เงินเดือนคนละเท่าไหร่ นี่แหละคือปัญหาใหญ่ระเบิดเวลาผูกติดตัวพรรคเพื่อไทย อันนี้แนวคิดและมุมมองของท่านอาจารย์ดร.ดลสวัสดิ์ชาติเมธีนะ ส่วน เนื้อหาสาระอันจะเกี่ยวเนื่องพวกเราลองไปติดตามข่าวรายวัน แล้วก็บวกกับสงครามที่เกิดขึ้นด้วย อันนี้พูดเฉพาะความเห็นมุมมองฝ่ายเดียว เพราะท่านเองเป็นผู้มีความชำนาญเกี่ยวกับการเมืองศาสนา และก็วิเคราะห์เรื่องเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ ก็ค่อนข้างโอเค แต่ก็ไม่ได้ออกสื่อ ก็เลยนำเกร็ดสาระและถ้อยความที่ท่านส่งมาให้เราเนี่ย ก็เลยเอามาประกาศให้พวกเราได้รู้ได้ทราบนะฮะ ทีนี้ มาคุยเรื่องนี้สักหน่อย เรื่องอะไรล่ะ คือ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่มีเยอะ มันมีอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะยอมรับสภาพ ความกดดัน ของระบบการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะฝากฝั่งที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย การแจกแจงชี้แจงแถลงนโยบายของแต่ละพรรค ของแต่ละฝ่าย ส่วนใหญ่ก็จะเน้นความชอบใจ แต่บรรทัดฐานเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ที่องค์ความรู้ของความชอบใจหรอก เพราะองค์ความรู้เนี่ยมันจะเป็นไปเพื่อการแก้ไขปัญหาองค์รวม แต่ทีนี้ต้องเข้าใจว่าสังคมไทยบริบทเนี่ยมันเป็นไปเพื่อการสร้างสรรค์นโยบายให้ดูสวยดูงาม ดูเหมาะสมกับจริตจัดจ้านของบ้านเรา รวมถึงออกแบบ organize ต่างๆให้มีสีสัน และพอเขาได้มีการจัดตั้งรัฐบาลเขาก็จะบอกว่าเป็นไปเพื่อการหาเสียง ดังนั้นเนี่ยเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์มุมมอง หรือจะไปวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับตำแหน่งแห่งที่ที่เขาจัดวางแล้วเนี่ยไม่ได้ มีหน้าที่อย่างเดียว คือเตรียมตัวเตรียมใจของตนเองเนี่ยให้เป็นไปตามจังหวะ ของการใช้ชีวิต โดยไม่ได้มาคำนึงว่าจะต้องเป็นไปตามรูปแบบรูปลักษณ์ของแต่ละยุคแต่ละสมัยของรัฐบาล อันนั้นเนี่ยเราจะปวดหัวกระบาลซะเปล่า ให้ปลงใจซะเถิดนะเราจะได้เข้าใจว่าเขาหาเสียง เขาไม่ได้เอาประเทศชาติบ้านเมืองมาเป็นเกณฑ์ ดังนั้นลิ้นที่ไม่มีกระดูกเนี่ยเขาจึงสามารถที่จะพูดอะไรก็ได้ พวกเราเข้าใจไหมล่ะ ก็เหมือนพวกเรานี่แหละ เวลาอยากพูดอยากเจรจาอยากวิเคราะห์ อยากจะแสดงความเห็น อยากจะว่ากล่าว อยากจะสาดเสียเทเสียใครสักคนเนี่ย เราก็จะเอาความไม่พอใจของตนเองเนี่ย ไปสาด ไปพิมพ์ ไปคอมเมนต์ เพื่อให้เกิดความชอบใจของฝ่ายที่เขามีอารมณ์ลักษณะคล้ายๆกับเรานี่แหละ ก็อยากจะพิมพ์ อยากจะเป็นมือคีย์บอร์ด อยากจะแสดงทัศนะ ทั้งๆที่องค์ความรู้ไม่ได้มีดีเด่อะไรมากมาย มีแต่ความอยากความใคร่ในการที่อยากจะระบาย เราจึงเป็นสังคมที่ค่อนข้างระบายกันได้ง่าย ระบายกันได้เร็ว โดยที่ไม่มีองค์ประกอบของความรู้ อันเป็นความรู้ที่แท้จริง หรืออยู่ในฐานของข้อมูลที่จะพอยืนหยัดยืนยันได้ว่า นี่เป็นเหตุผลนะ นี่คือหลักการนะ นี่คือข้อเท็จจริงนะ เราก็จะเอาเฉพาะความรู้สึกนึกคิดไปฟาดฟัน เราจึงไม่จบสิ้นไง เพราะอารมณ์ของมนุษย์เนี่ยมันหลากหลายแขนงเหลือเกิน ทั้งชุดความรู้ใหม่ ทั้งชุดที่ไร้สาระใหม่ และของเก่ามาประเดประดังเข้ามา พวกเราก็เลยเมามันกันในการที่จะคอมเมนต์และก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัว มาฟัดมาฟันกันไม่จบไม่สิ้น นี่แหละ นโยบายของแต่ละพรรคก็จะเป็นไปเพื่อการหาเสียง พอได้เสียงมาก็แบ่งกันเป็นสัดเป็นส่วนกัน เพื่อผลประโยชน์ของใครของเขา อย่าว่ากันเลย นี่เขาเรียกว่าคิวของใครของมันแค่นั้นเองนา